วันนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มารีวิวนะครับ ชุด อะแดปเตอร์นะครับใส่กับเพลา19 มิลนะครับ ของ มอเตอร์นะครับ 1,000 วัตต์ของลูกค้าสั่งมานะครับบอกว่าจะได้ อะแดปเตอร์นะครับแปลงนะครับมอเตอร์ทดเกียร์นะครับ ที่ว่ามีแกน19 มิลนะครับริมนะครับริม5 มิลนะครับ แล้วก็ความยาวนะครับประมาณ30 มิลนะครับที่ลูกค้าตามตัวอย่างลูกค้า ส่งรูปมา ตัวนี้นะครับผมจับเจาะอะแดปเตอร์นะครับต่ออีกที่หนึ่งนะครับ นะฮะเพื่อจะเอาใส่กับสเตอร์นะครับชุดสเตอร์ใหญ่นะครับตัวนี้22 ฟันนะครับ22 ฟันนะครับ22 ทีนะครับตัวนี้นะฮะ ลูกค้าบอกว่าตัวเดิมนะครับของเดิมนะครับสเตอร์ที่มอเตอร์ที่เขาให้มานะครับอยู่ที่12นะครับเลยไม่ได้ความเร็วนะครับแต่ความแรงได้นะครับใส่กับ3ล้อเขานะฮะ นะครับ ก็เลย ลูกค้าบอกอยากได้นะครับ จะให้เร็วขึ้นนะฮะก็จัดไปนะครับก็เท่าตัวนะครับ หลังจากเร็วสัก20นะครับตอนนี้ก็จะขึ้น ประมาณ 35-40 นะครับนะฮะ นะครับผมตัวนี้อะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับสามารถ เปลี่ยนเพิ่มใหญ่ได้นะครับ ก็จะใส่ประมาณนี้นะครับ ยึดน็อตทั้งหมดนะครับตัวนี้ของสเตอร์นะครับ8รูนะครับเพื่อความแน่นหนานะครับ8รูนะครับ แล้วก็ส่วนอะแดปเตอร์ตัวนอกนี่นะครับยึดกับตัวนี้นะครับก็6รูนะครับทั้งหมดนะฮะ6รูแต่นี้ผมยึดแค่3รูนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการเพิ่มนะครับก็ต้องยึดไปอีกก็ได้นะครับ M6 นะครับ M6 นะครับนะฮะ M6 หมดเลยนะครับผมทำให้ง่ายขึ้นนะครับหาซื้ออุปกรณ์ทีเดียวนะครับจบนะครับใช้ M6 ทั้งหมดนะครับ นะฮะนี่ครับ M6 นะครับ M6 นะครับ นะฮะ ใช้กุญแจ10 มิลนะครับขันนะฮะ นะครับ วิธีประกอบนะครับก็จะประกอบยังไงก็ได้ครับประกอบฝั่งไหนก็ได้ครับ นะฮะสามารถยึดน็อตได้เลยนะครับ นะครับผม ซื้อมาให้เองหมดเลยนะครับทำเองหมดเลยนะครับชุดนี้นะครับพร้อมนะครับพร้อมส่งนะครับ520 บาทนะครับ ผมเสนอไปให้ลูกค้ามาแล้วนะครับลูกค้าสั่งลูกค้าบอกพอใจนะครับก็บอกจัดมาเอานะครับก็เลยทำให้นะครับ ก่อนอื่นนะครับผมทดลองแล้วนะครับลองโซ่ให้ดูนะครับนี่ฮะเข้าร่องพอดีนะครับ นี่ครับพอดีร่องนะ ครับไม่เบียดเนาะ ให้พอดีนะครับไม่ให้เบียดนะครับนะครับ 420นะครับโซ่ตรงนี้นะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ ของ โอเคครับไปแล้วครับสำหรับรีวิวนะครับตัวนี้นะครับ นะฮะ สั่งมาครับสั่งมานะครับ อยากได้แบบไหนสั่งได้นะครับผม กองเครื่องมือนะครับ เครื่อง CNC นะครับมีหมดนะครับ นะฮะเขียนแบบออกแบบนะครับสามารถทำให้ได้ ทุกงานนะครับไปอีกนะครับตอนนี้นะครับก็ใส่น็อตนะครับ เต็มที่นะครับ8ตัวนะครับนะฮะ เผื่อความมั่นใจของลูกค้านะครับมาเปิดลอกให้ดูนะครับ นะฮะ ทำไม่ตรงเลยครับ ตรงนะครับเผื่อ ใช้งานจะได้ไม่สั่นนะครับไม่กระตุกไม่สั่นนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ นะฮะ สำหรับสเตอร์ตัวนี้นะครับ อะแดปเตอร์นะครับพร้อมสเตอร์นะครับชุดนี้นะครับ โอ้โหนะครับ เอาไปใช้ได้เลยนะครับครบเซตนะครับเจาะรู19 มิลนะฮะเรียบร้อยนะครับ